มาแล้วตอนนี้ทุกคนมาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า
Main menu Play button 1 of 7
Minecraft นะฮะ Minecraft
Play Session Re
Minecraft
Im
นะฮะวันนี้ผมจะพามา
11 slash 300
สร้างอะไรนี่
Signing in with your Microsoft account
สร้าง นครคนดำ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ววันนี้ผมจะพามา สร้างบ้านใช่ไหมครับ
Signing in with your Microsoft account
จะสร้างบ้านไว้รอแหละ เพราะว่าตอนนั้นอะผม stream เกม Minecraft อยู่
Loading Resource Path
แล้วผมไม่อยากลง
Loading
แล้ววันเนี้ย ในปัจจุบันเนี่ย
Button 3 of 4
ผมอยากลงครับ ผมเลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft EP 1
Press Chart Button to Open Chart 1 of 13
เรานับ เป็น EP นะฮะ ขนแกะสีใช่ปะ โหเอาไปคราฟที่นอนดีกว่า ผมลืมไปผมย้ายตัวคราฟ นี่ตัวคราฟ
Equipment 7 Wooden Sword
แป๊บนึง
17 of Wooden Sword 40 of 56
คราฟดาบ ก่อน ดาบเอาไว้ป้องกันตัวไง
Close 4 Player View Wooden Sword White Wool
ก็ขนแกะใช่ปะ
Equipment Item Item 8 White Bed
ที่นอน มา เถอะ นี่มันจะมีไม้อีกสามอันใช่ปะ
14 of Close 58 of 72
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดต้นไม้แป๊บหนึ่งนะ
Close 58 of 72 Player View 8 of 13
ตึง ตึงตึง ตึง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  ตึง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 
Notification Minecraft
ตึงตึงตึง
10 Time to Strike
ตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ผมตัด ไม้มาเสร็จแล้ว แป๊บหนึ่ง
O Pressure Nature Tab
ว่าผมคราฟที่นอนได้เลยนะ
Equip Item Cans Tab
ท่านผู้ชมผมอาจจะคราฟที่นอนได้นะ
Item 8 of 4 โทคาเบอร์ทาคันอี Close
แต่ตอนนี้ข่าวดีคือ ไม่เห็นอะไรเลย
30 of 40 Player View 8 of 13
จะคราฟไม้ก็ไม่ให้คราฟ มันคราฟเป็นยังไงเนี่ย มา
Item 8 D O Y B Tab Tab
มีของใช่ปะในนั้นมีไม้อยู่
เบอร์ฟลา 2เบอร์ฟลาง
อันนี้อีกสอง ได้เลย
Close
ผมจัดการให้
Close Player View 8 of 10 Button 6 of 6
โดยการที่เราจะเก็บ สิ่งที่ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
O 30 O 3 O
แต่ผมเก็บไม่ได้ครับ
2
ท่านผู้ชมผมเก็บไม่ได
6 The Player View 8 of 13
้ ผมจะทำยังไงดี หรือว่าที่นอนมันมีให้อยู่เลย เนี่ยที่นอนผมหายไปไหนอย่าบอกนะคุณแล้วเจอ ไม่เจออยู่ดี
เดอ
สร้างเป็นสีบล็อกตรงนี้
ลา 8 of 13 White Wool
แล้วทำเป็นอีกสองอันตรง นี้ แล้วตรงนี้ก็ทำเป็น อันนี้ แป๊บนึงผมสร้างใหม่ดีกว่า โอเค ย้ายไม้มา แล้วก็ สร้างตรงนี้ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ฮะแนวผม มา ได้แล้ว ผมไม่ได้เป็นสตีฟใน Minecraft นะ มา ตอนกลางคืนแล้วเราจะไม่ไปนอนแต่เราจะฆ่ากบ
วูเดนโซ
มาเราจะลองฆ่ากบกันนะครับวันนี้ ผมจะมาฆ่ากบ โอ้ อันนี้ ฆ่ากบก็มีประโยชน์นะ อันนี้ฟักทองผม ฟักทองผมปลูกฟักทองเอาไว้ครับ แต่ตอนเนี้ยใครก็ไม่รู้มันมาทำแทนผม ผมอยากรู้ว่ามันจะตัดเร็วแค่ไหนอู้เร็วมาก ผม เจอคนนี้ผมเคยฆ่าเขานะ จะบอกให้ ผมเคยฆ่าเขา มามามา มาดิ มาดิแน่จริงก็มาดิ แน่ก็มาดิ อยากตายเหรอ อยากตายเหรอ ตายไปแล้ว ตัดเสียง นะฮะ กดแล้วมันจะเปิดมา สร้างระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผมจะทำถาวันให้มัน ไม่ออกมา มา ตรงนี้ก็ได้ นี่วิวสวยปะอันนั้นเรือผม อันนั้นจุดจอดเรือผม ผมพาไปดูมา เรือผมอยู่นี่ เรือผมมันชอบจมแบบเนี้ยครับ มาพามาดูแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา อันนี้ต่อกัน ไม่ใช่พรุ่งนี้แบบพรุ่งนี้จริงๆนะพรุ่งนี้ได้ไหมครับจ้ะ มาที่วางแก้ว
วีซี
เอามาวาง อันนี้ได้ปะ เอาใหม่
โบล5 6วอ 13 เดอ
เอามาวางดินเพิ่มได้ปะ สักประมาณเนี้ย นี่ เหลืออีก3เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้1 2 3มา สร้างบ้านได้ สวยมาก ตรงนี้คือราวบันได ละกัน ราว แล้วก็ ทั้งสองอันใช่ปะ ผม ติดประตูไว้เพื่ออะไรเนี่ย ประโยชน์ ติดประตูไว้เพื่ออะไรเนี่ย ก็ติดประตูสองอันด้วยนะผมเริ่ม งงแล้ว ว่าผมติดประตูเพิ่มอะไรตึงตึงตึง มา ปิดให้เองเลย มาครับผมแหลกมาก เมื่อกี้แหลกมากเลย แหลกคือแหลกไม่แหลก คือไม่แหลก นะ เกมเขาสร้างมาดีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้ว คนเขาจะไม่มาชมกัน เกมเขาสร้างมาดีน่ะผมชอบเกมมาครับ แล้วผมก็ไม่เคย stream เกมมาครับ แล้วคลิปเนี้ยมันนานพอสมควรนะครับ มันแบบ เป็นชั่วโมงเลย ผมจะอัดเป็นชั่วโมงหรือผมจะอัดเป็น2 นาที3 นาทีดิ อันนี้คือประตูใช่ไหมผมสร้างระบบอะไรรู้ปะ สมมติเราไม่ใช้ประตูสมมติอันนี้คือโต๊ะนะครับสมมติเราไม่ใช้ประตูเก็บลงไปได้สมมติเราใช้ประตูเอาขึ้นมาได้แล้วก็กินข้าวนี่
รอมาเทิร์น
อันนี้ผมฆ่าคนแก่มา
มี10 6วอ13 เอ็มที่
เหลือไว้มื้อเย็นด้วย เหลือไว้มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นมาพามาขี่เรือตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ มาได้เลยพามาขี่เรือ แล้วกบมันนั่งทำไมเนี่ย กบมันนั่งทำไม กบมันมานั่งทำไม มันใช่เวลานั่งปะเนี่ย เอ้ย กบ อย่านั่งถ้ายันกบตายน่ากบตายแล้ว กบตาย โหโหดปะล่ะ แต่ตอนนี้ผม ไม่เห็นอะไรเลยครับ เอ้า แกะ มาพามาดู Minecraft วันนี้บท Minecraft วันนี้ผมจะมาดู วิวกันนะครับ สวัสดีครับ รู้จักพอสกิลติไหมครับ ผมก็ดูนะ บอสกิลติอะ ชื่อเหมือนผมเลยชื่อจริง มาขุดทราย ใส่เพื่ออะไรเนี่ยประโยชน์
Notification 1 new recipe unlocked.
ก็ขุดเล่นๆไง นี่คืออะไรขุดไปก่อนไม่ได้ เจอสิ่งที่มันหลอก อะท่านผู้ชมรู้ปะเนี่ยว่ามันยืนบนนี้ได้ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ต้องมาสอนนะ วิธียืนแบบเร็วผมก็ไม่ชอบ เรื่องนั้นนะผมชอบแบบโดดไปมายืน ผมชอบแบบสมมุติปกติใช่ปะ สมมุติแบบว่ามีแกะตัวหนึ่ง ที่เขาลอยบนอากาศได้อะ อันนั้นผมก็มันก็เท่ดีนะ สำหรับบางคนสำหรับบางคนมันก็ไม่ตลกอะ สำหรับบางคนมันก็เท่สำหรับบางคนมันก็ นั่นนี่อะสำหรับบางคนก็รู้สึกเรือบนพายเรือได้เลย บางคนนะครับ เขารู้สึกแบบ ว่า
Feeder.
พอเจอนี่ อะไรก็ไม่รู้
Ladder.
ผมจะสร้างทาง เอาไว้ให้ผมก่อนนะตอนผมเจาะเรือแล้วอะ สร้างทางขึ้นให้ แต่ว่า ผมเลยแล้วใครพันพาผมเลย มา เข้าเหมืองกัน เหมืองน้ำด้วยนะ มามุด ไม่เอาดีกว่า เพราะผมเป็นคนที่ชอบเล่น Minecraft มาก แล้ว Minecraft ใน Roblox ผมก็เล่น ไม่ใช่ว่าไม่เล่นอ่ะ ผมจะบอกว่าใน Minecraft ใน Roblox อ่ะผมชอบไปเหมือง พอผมไปเหมืองอะครับประเด็นมาอยู่ตรงนั้นพอผมไปเหมืองอะ ผมหลงทางตลอดเลยครับ ผมคนที่ชอบหลงมากๆเพราะฉะนั้นผมจะไม่พายเรือไปไหน แต่ผมจะ สร้างบ้าน สร้างบ้านมันก็คือประโยชน์ที่ดีนะ สำหรับบางคนอะ มาปีนเถาวัลย์ เถาวัลย์เต็มเลย เขาเคยเล่นกรีนเฮลอะครับเถาวัลย์ ผมไม่เคยเล่นแต่ผมเคยเห็นเขาเล่นแล้วเขาปีนเถาวัลย์ เขาบอกว่า เถาวัลย์อันนี้จะเป็นเชือก เขาบอกแบบนี้ นี่คือประตูนะผมขี้เกียจครับอย่างอื่นผมเลยทำประตูเลย รู้ว่าผมก็สร้างไม่ได้ผมเลยทำเป็นประตู เนี่ย มาตรงนี้ก็คือที่กินข้าวสำหรับแคมปิ้งนะครับ สมมติคนกินข้าวอยู่ดีๆมีผีมา สร้างระบบการ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก่อนการแบบนั้นเลยการแบบ กำลังกินข้าวอยู่ดีๆ มีคนโผล่มา ผมต้องการเนื้อคืนมา ฆ่าแกะ วันนี้ผมได้สมัคร Windows อุ้ย มา กินข้าวมื้อเที่ยง
รอมาเทิร์น
หรือมื้อเย็นก็ไม่รู้ ผมนับเป็นมื้อเย็นแล้วกัน
เอ็มที
ได้เนื้อมา2ใช่ปะ
เดอ
เอามาวางไว้ตรงนี้2แล้วทีเนี้ยวางไว้2ใช่ปะ มันจะเหลืออีก2ผมจะวางไว้อีก2บล็อกแบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้แล้วผมก็จะ
เบิร์ดโด
สร้างคุณธรรมไว้ตรงนี้ ไว้เป็นแบบประตูหลอกไง เผื่อมีคนมาแกล้ง จะสร้างประตูหลอกเอาไว้ด้วยนี่ประตูหลอก
เดอ
ประตูหลอกเนี่ย ประตูหลอก ประตูหลอกเปิดได้ ไม่มีอะไร มา ผมนะครับเป็นคนที่ชอบสร้างบ้าน แล้วผมเป็นคนที่ชอบสร้างบ้านด้วยไง มันจะมีห้องหลอกอยู่นะคือห้องนี้ ส่วนห้องไม่หลอกอ่ะคือตรงไป เนี่ยมันจะมีอะไรใช่ปะ ผมจะสร้างเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในนั้นนะฮะ ผมสร้างเป็นนครคุณธรรม ห้องไว้หลบภัยแล้วกันห้องซ่อนแอบแบบนั้น ระบบความปลอดภัย ผมมันต้องมีทุกอย่าง ในนี้ใช่ปะ ในนี้หัวเราก็จะไปโผล่มา ไม่เจอผีเลยนะในนี้แล้วผีมันจะขึ้นมาหาเราไม่ได้ มา ตรงนี้คือที่นั่งส่วนตรงนี้คือโต๊ะกินข้าวแบบว่ากินแบบนี้ดูตัวอย่าง
รอมาเทิร์น
หยิบมา แบบนี้ฮะ
เอ็มที
ส่วนถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บโต๊ะไปแบบนี้ เราสามารถมา มุดใต้โต๊ะแบบนี้ได้เพื่อเป็นการซ่อนนะฮะ ซ่อนแบบว่ากลัวคนมาหาเรามาซ่อนตรงนี้ ส่วนห้องนอนนะ ผมสร้างเอาไว้ตรงคุณธรรม คุณธรรมว่าอะไรตรงนี้ มา โอ้ย ลงลงจะลงจะลง เออ นี่ก็จะเป็นเตียงที่ผมสร้างมาเมื่อกี้ ตอนแรกอะผมวางโต๊ะค้าไว้ตรงนี้ แต่ตอนสองอะ ขี้เกียจเดินอะ ผมน่ะ เลยเขาเรียกว่าเอาโต๊ะค้ามาวางไว้ตรงนี้ แล้วผมก็ย้ายจุดไปตรงเนี้ยครับ ห้องเก็บของ มาปิดให้เองเลย ห้องเก็บของตรงนี้ฮะ ระบบก็ใช้งานได้ปกติ เนี่ยใช้งานได้ปกติเลย ระบบเหยียบเกาะ ไม่ได้พังง่ายๆ แต่ผมขอขุดก่อน ผมขอขุดก่อน แต่ผมจะขุดปุ่มมา เร็วๆหน่อย
Wooden Pickaxe
เปลี่ยนอันดีกว่า มา อันนี้จะพังแล้ว มาขุดดินกัน ได้เวลาขุดดิน ผมชอบเดินออกจากทางนี้มากเลย มันง่ายดี เวลาเดินเข้าผมก็ชอบเข้าแบบนี้ ส่วนอีกสองใช่ปะ
เดอ
ก็จะติดเอาไว้แบบนี้ กระจกอะผมยังไม่ค่อยคราฟโต๊ะเผาเท่าไหร่ ผมยังไม่ค่อยชอบคราฟโต๊ะเผา สอตรงนี้ได้ว่าคนมายัง แล้วผมนะครับผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้
เจฟวอฟสิบเบิร์กเกรเชอร์เพล
มาเปิดอันนี้ ส่วนปุ่มอันนี้ก็จะถอดมา มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ใช่ห้องนี้ใช่ปะโอเค ไม่ใช่ก็ดี เอ้ย ผมจะออก ผมน่ะจะสร้าง อันนี้ไว้ แบบนี้ นี่ มา ตรงนี้ก็สามารถส่งได้ มา ได้เวลาลงไป นอน
Leave bed button open chart
กดแชร์
Chart screen
CCC
Editing
CCC
Z Send button set set set
มา แชร์ตอนนอน
ชาชา
เป็นบักเป็นบัก มา ออกเข้าใหม่ มากัน
ชาร์ต สกรีนชาร์ตชาร์ตเท
มาใหม่เลย exit
เพลเยอร์อยู่เจฟวอ 13
มา วันต่อมา นั้นผมสร้างตู้ก่อนดีกว่า มาครับเหล็กมาก
เดอ
ผมจะสร้างดินไว้ตรงนี้ส่วนประตู
เบอร์โด
ผมจะสร้างไว้เป็นแบบนี้ ตู้เก็บของไง ตู้เก็บเสื้อผ้าไงใครไม่เคยเห็นตู้เก็บเสื้อผ้า ในนี้มันก็จะมีอยู่ แต่ว่าผมเปลี่ยนใจ ผมสร้างเป็นห้องน้ำเลย ห้องน้ำผมจะสร้างแบบที่ผมคิดเอาไว้ด้วยนะ เดี๋ยวชักโครกกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันห้องผม
เดอ
ไม่ใช่ว่ากดตรงนี้แล้วมันโผล่มานะ ไม่โผล่ก็ดีแล้ว มา จุดสร้างส้วมมา 1 2นี่ส้วม กับจุดล้างมือ 1 2นี่จุดล้างมือกับจุดล้างส้วม จุดส้วมเอาไปตรงนี้ นี่ จุดล้างมือเอาเป็นตรงนี้ จุดอาบน้ำเอาเป็นตรงนี้ ในห้องนี้ผมเปลี่ยนใจเลยจากห้องน้ำผมทำเป็นนครคุณธรรม ห้องมันค่อนข้างที่จะโล่งโล่งใช่ปะผมจะสร้างอันนี้ขึ้นมา นี่ เป็นไงแล้วมันก็ขึ้นอย่างยากด้วยวันต่อมา ผมน่าจะทำการ ไปเจาะรูนี้ผมจะเจาะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว EP ที่เท่าไหร่ดี ผมจะมาสร้างบ้าน monster ให้ทุกคนดูกันนะครับ
เดอ
ไม่รู้ว่าผมจะสร้างได้จริงหรือเปล่า แต่ผมอะสร้างให้แน่นอน มา ใครดูคลิปนี้อยู่ กดไลค์ กด subscribe ไป